Wow.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะพามาดูการทำงานแบบ DIY นะคะ เพื่อที่จะทำเป็นกรอบใส่พระอะค่ะ ก็คือเราก็แบบว่าได้เหรียญของหลวงพ่อโสธรมานะคะ ต้องการที่จะแบบว่าเอาไปมอบให้กับพี่ที่เคารพคนหนึ่งอะค่ะ ก็เลยอยากจะทำให้แบบว่ามีความสวยงามนะคะ อยากให้เป็นแบบว่าฐานดอกบัวนะคะ ก็เราก็จะปั้นเป็นกลีบดอกบัวก่อน แล้วก็ให้มีความแบบ เหมือนแบบ สามมิติออกมาด้วยนะคะ แล้วก็เรียงกันเป็นชั้นๆ อันนี้ก็จะเป็นแบบสีชมพูนะคะ เป็นงานดินปั้น การที่ได้ปั้นได้ทำเนี่ยค่ะ มันก็เหมือนเป็นการทำสมาธิไปด้วยนะคะ แล้วก็เป็นการแก้ปัญหา ส่วนที่เป็นต้นโพนะคะ เราก็จะใช้ดินนะคะ แล้วก็ไล่ไปตามลวดลายที่เราเนี่ยได้เขียนเอาไว้ก่อนแล้ว พอเสร็จเรียบร้อยเราก็จะมาลงสีพื้นก่อนนะคะ พอลงสีพื้นอะไรเรียบร้อยแล้วเราก็จะมีการแบบว่าลงสีทองด้วยนะคะ แล้วเราก็จะตัดกรอบนะคะด้วยสีทองเนี่ยค่ะ ในดินปั้นที่เราเนี่ยได้ปั้นเอาไว้นะคะ ก็จะดูแบบเลอค่ามาก เข้ากับเหรียญที่สีทองที่เราได้มานะคะ ทั้งหมดที่ทำเนี่ยค่ะ ก็เพื่อที่จะเป็นคุณค่าทางใจด้วยนะคะ ขอบคุณผู้ที่รับชมนะคะ ขอให้มีความสุขเช่นกันค่ะ